สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับ ก็จะขอหยิบยกเอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา มาบรรยายพอเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ซึ่งเป็นธรรมะที่ได้ศึกษาเล่าเรียนตลอดถึงการประพฤติปฏิบัติแห่งตน อาจจะถูกบ้างผิดบ้างก็ได้ ขอท่านผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องหลักธรรม ในรูปแบบของการปฏิบัติ นะครับ คือพูดถึงการปฏิบัติและผลของการปฏิบัติ คือจะไม่อิง ตัวหนังสือเท่าใดนักนะครับเพราะว่า เรามองในรูปการปฏิบัติจริง การปฏิบัติธรรมหรือนักปฏิบัติของเรานี้นะครับ หรือเป็นผู้แสวงบุญก็ตามนะครับ มีข้อสังเกตอยู่ว่าเราแสวงบุญได้มากหรือน้อยนั้นน่ะ ก็เราได้สำรวจ นะครับเพราะว่าข้อที่จะเป็นบุญได้นั้นน่ะ มันก็มีอยู่ในกายวาจาใจของเราและของผู้อื่นนี่เองนะครับบุญจะมากจะน้อยก็อยู่ที่กายวาจาใจ ของแต่ละคนแต่ละท่าน นะครับที่นักแสวงบุญที่ว่าหาบุญว่างั้นเถอะ หรือขวนขวายในเรื่องบุญนั้นน่ะ คือข้อดูง่ายๆก็คือข้อกายใช่ไหมล่ะกายวาจาใจนี่แหละ ถ้าเราอยากจะดูผู้อื่นว่าเขามีบุญมากหรือบุญน้อยนั่นน่ะ อย่าไปหลงเชื่อคารมอย่าไปเชื่อวิธีการต่างๆดูกายของเขานั่นน่ะ มีศีลมีธรรมดีไหม วาจาของเขานั่นน่ะถูกศีลถูกธรรมดีไหมแล้วละเอียดประณีตมากพอไหม อย่างข้อวัดปฏิบัติทางกายวาจาเนี่ยมันจะมีหลักเปรียบเทียบอยู่ที่ที่ศีลใช่ไหมล่ะ ศีลเนี่ยละเอียดประณีตที่สุดก็คือศีลของพระภิกษุสงฆ์ และภิกษุณีใช่ไหมล่ะศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดถึงสามร้อยสิบเอ็ดนั่นน่ะ ประณีตตรงไหนประณีตตรงที่ความละเมียดละไมของกาย ของวาจา มีข้อวัดปฏิบัติ ในกายในวาจาในโลกเนี้ย ที่มีปฏิสัมพันธ์กับการกินดื่มนั่งนอนต่างๆการยืนการเดินการไปการมาการคบการค้ากับผู้อื่นนั่นน่ะ มันละเอียดอ่อนละเมียดละไมมากพอไหมถ้าเราไปไล่ดูใช่ไหมล่ะ เราจะไปกางดูในในศีลของสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือสามร้อยสิบเอ็ดของแม่ชีนั้นน่ะ เราก็จะเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาของ ของศีลนั้นนะนะครับ จะละเอียดมากนะครับแม้แต่การกิน การเดิน การยืน การนั่ง การนอน การมีปฏิสัมพันธ์ กับผู้อื่น กับสิ่งอื่นที่เป็นของภายนอกนั่นน่ะ อันเนี้ยจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ คือเราอยากรู้ว่า ใครปฏิบัติได้ดีได้มากได้น้อยนั่นน่ะ มองหลักอนุมานหลักเปรียบเทียบก็คือศีล เอาข้อศีลแต่ละข้อนะมาเปรียบเทียบที่กายดู วาจาดู มันก็จะเห็นหมดเลยใช่ไหมล่ะ เราจะเห็นว่าโอ้ผู้นั้นถูกศีลผิดศีล ข้อใดบ้าง ละเอียดละออขนาดไหนมีความประณีตขนาดไหนในกายวาจา ของผู้นั้นนั่นเอง อันนี้กรณีที่ดูผู้อื่น กรณีที่ดูตนเองก็เหมือนกันทีเนี้ย เมื่อย้อนเข้ามาดูในตนแล้วเนี่ย นักแสวงบุญก็จะรู้ว่า โอ้ กายของเราเนี่ยมีศีล ละเอียดอ่อนประมาณใดใช่ไหมล่ะประณีตขนาดไหน การขณะกินดื่มนั่งนอนเนี่ย เราผิดศีลหรือถูกถูกศีล ถูกเนี่ยถูกมากขนาดไหนละเอียดอ่อนขนาดไหน เพราะเราไล่ไปถึงข้อที่สุดของความละเอียดอ่อนก็คือ ศีลของภิกษุและภิกษุณีใช่ไหมล่ะ เพราะมันเป็นข้อวัดปฏิบัติที่คอยประคับประคองให้กายงาม วาจางาม เพราะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ งามแล้วเนี่ยมันจะน้อมเอียงไปสู่สมาธิ เพราะหลักในการออกจากทุกข์นั่นน่ะทางมรรคมีองค์แปดน่ะใช่ไหมล่ะ ทางสายกลางนั่นก็คือศีลสมาธิและปัญญา ถ้าทางสายกลางเดินศีลยังไม่ถูกสมาธิมันก็จะไม่เกิดใช่ไหมล่ะ นี่ทางสายกลางนั้นเนี่ย ไม่ใช่เข่งเกินไปอะไรเลยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือสามร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเป็นทางสายกลางที่พระพุทธองค์ตรัส ในมรรคมีองค์แปดนั้นนะ เพราะฉะนั้นทางสายกลางที่ทำให้ศีลละเมียดละไมดีแล้วนั้นนะมันจะน้อมเอียงไปสู่ความเป็นสมาธิ เมื่อสมาธิมากพอใช่ไหมล่ะเข้าฌานหนึ่งสองสามได้คล่องแคล่วว่องไวไป สะดวกแล้วนั้นนะมันจะน้อมเอียงไปสู่มรรคผลนิพพานในที่สุดก็คือมีปัญญานั่นเอง เนี่ยเพราะฉะนั้นนักประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็ควรพอกพูนศีลของตนเนี่ย ให้ดีงามมากพอ เพราะว่าการ การที่เราไม่รู้จักสำรวจทั้งตนเองและผู้อื่นเนี่ยเราอาจจะเป็นคนหลงได้ คือหลงรักหลงชัง หลงติดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างคนเราเนี่ยมันมีสัตว์มีความเลื่อมใสใน ในเสียงก็มีใช่ไหมล่ะเลื่อมใสในหลักธรรม เลื่อมใสในรูปก็มีใช่ไหมล่ะ กลายเป็นหลงไปเลื่อมใสพอเลื่อมใสแล้วก็หลงหลงเชื่อเชื่อแล้วก็ ทำตามแต่ไม่ลืมสังเกตว่าข้อวัดปฏิบัติของตนและผู้อื่นนั้นน่ะ มันมีหลักเปรียบเทียบเดียวก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เรียกว่าพระธรรมวินัยเห็นไหมล่ะใครจะเป็นคนดีคนเลวมากน้อยต่างกันยังไงนั่นน่ะ มันจะมีหลักเปรียบเทียบที่ศีล ที่สมาธิและที่ปัญญา คือพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์เท่านั้น ไม่ใช่เอาผู้อื่นมาเปรียบเทียบว่าเขาพูดถูกใจก็ว่าเขาดี เขาเป็นพวกของเราก็ว่าเขาดีเขาทำดีก็ปกป้องกันหรือ ดีต่อกันเชื่อกันไปเลยก็มีนั่นแหละ มันก็กลายเป็นลัทธิหรือเป็นกลุ่มองค์กรต่างๆอย่างพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็เกิดขึ้นมากมายใช่ไหมล่ะเพราะมีความศรัทธาในเบื้องต้นศรัทธากันนั่นแหละ ศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติบางอย่างนั่นแหละ แต่ในทางพระพุทธศาสนาแล้วนั่นน่ะ ผู้ที่จะศรัทธาให้ถูกต้องจริงๆนั่นน่ะ คือศรัทธาในองค์สัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีข้อวัดปฏิบัติทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยที่พระพุทธองค์ตรัสไว้แล้วเนี่ย มันจะกวมไปทั้งระบบกายวาจาใจของทั้งตนและผู้อื่นความเป็นไปของ สังขารโลก เลยทีเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นเราควรศึกษาหลักธรรมก่อน จึงจะมาเทียบกับข้อวัดปฏิบัติแห่งกายวาจาใจมีสามอย่างนี้แต่ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าข้อประพฤติ ของกายวาจานั้นน่ะ มันดีได้ยังไงมันมีหลักเปรียบเทียบยังไงใช่ไหมล่ะเพราะไม่ใช่ว่าดีเพราะถูกใจเฉยๆมันต้องดีเพราะถูกธรรมะพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วถูกต้องดีแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะกายของผู้ใดนั่นน่ะถูกถูกพระธรรมมากที่สุดผู้นั้นก็เป็นคนที่กายดีมากที่สุดนั่นเองละเอียดละออมากที่สุดประณีตนั่นเอง วาจาก็เช่นกัน ไอ้วาจาธรรมดาเนี่ยไม่โกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเนี่ย มันเป็นขั้นพื้นฐานของนักประพฤติปฏิบัติหรือนักแสวงบุญทางวาจาเท่านั้น แต่ขั้นละเอียดกว่านั้นน่ะ พูดอ่อนหวานยังไง พูดมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นยังไงให้เหมาะสมกับการ เวลาบุคคลชุมชนใช่ไหมล่ะ มันยังมีความละเอียดละอ่อนนั่นน่ะ เข้าไปอีก นั่นน่ะหลักเปรียบเทียบ ทางกายทางวาจา เอาศีลที่พระพุทธองค์นั้นน่ะบัญญัติ เรียกว่าพระวินัยนั้นน่ะพระธรรมวินัยนั้นน่ะ บัญญัติ แล้วเอาไปหลักเปรียบเทียบดูว่ากายของผู้นั้นน่ะ วาจาของผู้นั้นน่ะ ถูกต้องดีงามแน่จริงหรือยัง ถ้าเราไม่หลักเปรียบเทียบเราไปหลงเชื่ออย่างเดียวนะเราก็กลายเป็นคนไม่ฉลาดใช่ไหมล่ะ หรือฉลาดน้อยนั่นเอง อันนี้คือหลักเปรียบเทียบ ของกายวาจาเอาศีลเนี่ยเป็นหลักเปรียบเทียบ ไม่ว่าผู้อื่นหรือตนเอง คนฉลาดจะสังเกตดูว่าผู้อื่น มีกายวาจาเนี่ยถูกศีลแค่ไหน เราก็เช่นกันเรามีกายวาจาเนี่ยถูกศีลแค่ไหนมีความละเอียดอ่อนลึกปานใด ขั้นแรกก็คือเราต้องรู้ว่าศีลนั้นมันมีกี่ข้อแต่ละข้อมันมีอย่างไงใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่รู้เราเราไม่มีแผนที่จะเดินไปยังไงล่ะการทำคุณงามความดีอ่ะ แผนที่ก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เรียกว่าแนว คลองก็ว่าได้ใช่ไหมล่ะคลองประพฤติปฏิบัติอ่ะจากเริ่มต้นจนถึงมรรคผลนิพพานนั้นน่ะท่านสอนไว้หมด รู้คลอง ไม่ใช่รู้คลองแล้วก็บรรสถาปนาตนเองเป็นคนเก่งคนรู้เข้านิพพานได้พูดอวดอ้างหรือว่า พูดเลียบเคียงให้คนมองเห็นว่าตนเองเข้านิพพานไปอีกก็มีอย่างมีการหลอกลวงกันต่างๆอ่ะ พอจับได้ก็กลายสายเสียแล้วหรือว่าคนอื่นก็เสียหายไปมากแล้วอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นนักประพฤติปฏิบัติ ทั้งปวงนะครับจะต้องเรียนรู้ถึงคลองของความดีใช่ไหมล่ะทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย ทางกายทางวาจามันมีข้อเปรียบเทียบง่ายๆคือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดกับศีลสาม สามร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเป็นละละเอียดมากแล้วลึกมากพอที่จะเอียงไปสู่สมาธิแล้ว พอนักประพฤติปฏิบัติก็ไปเรียนทีเนี้ย เรียนรู้ว่าศีลนั่นน่ะ มันมีกี่ข้อแต่ละข้อมันเป็นยังไงเกี่ยวกับกายยังไงวาจายังไง ใช่ไหมล่ะถ้าโดยรวมแล้วก็คือ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มปฏิสัมพันธ์กับสิ่งทั้งปวงนั้นน่ะ ท่านบัญญัติไว้หมดละเอียดละออดีแล้วเพื่อให้กายวาจานั้นน่ะเรียบร้อยดีงาม อ่าไม่ใช่ เรียบร้อยเฉยๆอ่ะมันจะต้องดีงามด้วยใช่ไหมล่ะเมื่อปฏิสัมพันธ์กับสิ่งอื่นอ่ะท่านบัญญัติไว้ดีแล้วเพราะมันละเอียดละออแล้วมันก็จะทำให้ น้อมเอียงไปสู่จิตที่เป็นสมาธินั่นเอง อันนี้ข้อวัดปฏิบัติของนักปฏิบัตินักแสวงบุญในระดับแรก ระดับที่สองทีเนี้ย เราดูกายดูวาจาแล้วใช่ไหมเราต้องมาดูใจทีเนี้ยใจเป็นของละเอียดอ่อนมาก แต่ก็ไม่ไม่เกินความสามารถที่มนุษย์จะดูรู้ได้ เพราะว่าเอาปัญญาไปถูกต้องรูปคำได้เหมือนกันจิตใจเนี่ยถึงมันไม่มีตัวตนมันเป็นนามก็จริง แต่มันก็สามารถอย่างรู้ได้ด้วยปัญญานั่นเอง อย่างที่เนี้ยใจเนี่ยมันทำไมถึงอย่างรู้ได้ปัญญาเพราะในใจนั่นแหละมันเกิดปัญญาขึ้น ทั้งปัญญาชอบปัญญาไม่ชอบรู้ดีรู้ชั่วนั่นเอง คือมีผู้รู้อยู่ในใจนั่นเอง เราก็สอนได้ใช่ไหมล่ะทีนี้ ผู้รู้มันอยู่ในใจมันจะสอนให้รู้อย่างนั้นอย่างนี้เพราะร่างกายมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐมีระบบประสาท มีระบบสติปัญญา กลั่นกรองนึกคิดพิจารณาแยกแยะดีชั่วนับตั้งแต่สมมุติบัญญัติ ขึ้นมาแล้วก็ ขยายความให้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นจนไล่ไปถึงอะตอมนิวเคลียสนู่นน่ะ มันสามารถรู้ได้หมดคือระบบปัญญาของมนุษย์น่ะ ส่วนปัญญารู้แล้วทีนี้เขาก็ไปสอนใจผู้รู้นี่แหละ ให้รู้ นามรูปใช่ไหมรู้สังขารโลกทั้งปวงนั่นน่ะตามความเป็นจริงนะรู้เรื่องเขาเขาก่อนนะครับนะคือรู้เรื่อง ของโลกก่อนนั่นเอง พอรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในใจใช่ไหมล่ะ ทำความเข้าใจในใจนั้นน่ะ ทั้งหมดนั้นน่ะจะเป็นความรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกก็ตามมันเริ่มจากใจ เห็นไหมล่ะ มันจะก่อรู้มากก็ก่อให้เกิดความฟุ้งซ่านได้ รู้น้อยก็ ไม่ฉลาดได้ใช่ไหมล่ะก็ไม่รู้ตามความจริงเกิดความไม่ฉลาดขึ้นมาได้ พอรู้แล้วเนี่ยผู้รู้มีอยู่แล้วเนี่ยจิตมีอยู่แล้วเนี่ย จะรู้มากหรือรู้น้อยนั่นน่ะมันจะเป็นบ่อเกิดให้เกิดการกระทำกรรมทั้งฝ่ายถูกฝ่ายผิดให้มากนั่นเอง เพราะฉะนั้นจิตก็ต้องไปเรียนรู้ก่อนใช่ไหมล่ะ รู้ในข้อวัดปฏิบัติว่ายังไงจะเป็นศีล ข้อวัดปฏิบัติยังไงจะเป็นสมาธิ ข้อวัดปฏิบัติยังไงจะเป็นสัมมาปัญญาใช่ไหมล่ะก็ต้องเรียนรู้ รู้ที่ไหนอ่ะรู้ในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์อันนี้เราพูดถึงหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานะครับนักแสวงบุญนะครับเพราะว่าพระพุทธองค์ตรัสไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นน่ะ มันมากพอที่จะรู้พอที่จะเข้านิพพานได้เลย นะครับมากพอที่จะประพฤติปฏิบัติดีไม่ต้องไปบัญญัติเพิ่ม เพราะใครไปบัญญัติเพิ่มนั้นน่ะถือว่าเป็นการจ้วงจาบพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ เพราะว่าพระพุทธองค์นั้นน่ะ กว่าจะมาตรัสรู้น่ะสร้างบารมียี่สิบอสงไขย ไม่ใช่น้อยๆแล้วก็มาตัดทุกพระองค์ก็ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เห็นไหมล่ะรอบด้านอยู่แล้ว แต่ถ้าใครไปบัญญัติเพิ่มแสดงว่า เพิ่งมารู้นิดเดียวก็สถาปนาตนเองเป็นคนรู้มากกว่าท่านเลยอ่ะ สิ่งไหนที่ท่านไม่บัญญัติก็ไปบัญญัติอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเป็นคนหัวหมอนั่นเอง แท้ที่จริงแล้วพระพุทธองค์ตรัสในพระธรรมวินัยนั้นมันรอบด้านหมดแล้ว แต่บางหมวดมันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันมันก็อาจจะไปอยู่อีกหมวดอื่นใช่ไหมล่ะ พอเราศึกษาเอาใจเนี่ยไปศึกษาดีแล้วในธรรมของพระพุทธองค์นั้นน่ะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกน่ะให้ไปอ่านไปศึกษาไปจดจำให้มากพอทำความรู้ให้รอบด้านพอ โดยความเคารพ ถ้าเราไม่รู้จักเคารพพระธรรมแล้วนะว่าโอ้กว่าจะมีมาเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ของง่าย อ่านก็ด้วยความเคารพนอบน้อม เรียกชื่อพระพุทธองค์ก็ด้วยความนอบน้อม ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ถ้าเราลูกของเราเนี่ย มาพูดกับเราทำนองนั้นอ่ะมันเป็นความแข็งกระด้างไม่เคารพใช่ไหมล่ะถ้าโดยมองโดยรวมแล้วนั่นอ่ะ อย่างพระธรรมบางอย่างมันไม่ได้มันอยู่คนละหมวดใช่ไหมล่ะ บางหมวดก็คาละโวจะนิวาโตจะมันอยู่ในหมวดไหนล่ะ หมวดมงคลสามสิบแปดประการนู้นน่ะ แต่บางอย่างมันก็อยู่ในส่วนที่เป็นศีลใช่ไหมล่ะ มันอยู่ในหมวดเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้มาก พอมากแล้วเนี่ย มันจะมีความรู้ทั้งฝ่าย ฝ่ายเวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าอวิชชาเป็นตัวตั้ง จนถึงกองทุกข์ทั้งปวงหมุนเวียนไปในวัฏฏะสงสาร นั่นนะถ้ารู้มากแล้วนะรู้หมดอ่ะ แล้วก็รู้ฝ่ายฝ่ายดับอวิชชาใช่ไหมล่ะ ก็เรียกว่าข้อปฏิบัติในศีลสมาธิและปัญญาเนี่ย ฝ่ายดับอวิชชาพอรู้มากแล้วทีเนี้ย ก็นำมาประพฤติปฏิบัติใช่ไหมล่ะ สมาธิเนี่ย เวลามันจะเป็นสมาธิเนี่ยมันจะต้องมีศีลเป็นบรรทัดฐาน ถึงกล่าวถึงเรื่องกายวาจาให้สงบเรียบร้อยดีงามนั่นน่ะ นับตั้งแต่ศีลห้าศีลแปดค่อยละเอียดเข้าไป จนถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลสามร้อยสิบเอ็ดของแม่ชีนั่นน่ะ พอควบคุมกายวาจาด้วยสติสัมปชัญญะใช่ไหมล่ะศีลดีงามแล้วเนี่ยมันจะน้อมเอียงไปสู่ความสงบของใจ เรียกว่าการเป็นสมาธิ สมาธิมันจะเกิดก็ลำดับของสมาธิท่านก็บัญญัติไว้เราก็เรียนมาใช่ไหมล่ะ ก็ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เป็นยังไง ก็เขาทำฝึกเข้าไปใจให้เราเป็นยังไงท่านบอกว่าให้ตัดวิตกวิจารยังไงใช่ไหมล่ะตัดปิติยังไงเอกคตายังไงมันเกิดขึ้นยังไงทำให้มากอย่างไรใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะทำสมาธิก็ทำ หลายสำนักท่านก็บอกในพระไตรปิฎกท่านก็บัญญัติไว้แล้วใช่ไหมล่ะอย่างสำนักก็เคยบอกว่าให้ ตองให้ว่างให้บางให้เบาใช่ไหมล่ะมีจิต กับสติสัมปชัญญะน่ะรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ที่เดียวกัน สติกับจิตนั่นน่ะจากนั้นก็ให้ว่างบางเบาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสติกับจิตนั่นน่ะ เท่าใดเท่ากันเปรียบเสมือนมิตรสหายที่ดีต่อกันนั่นน่ะ ตรองให้ว่างให้บางให้เบาให้อยู่ในอารมณ์เดียวนั่นน่ะไม่เกี่ยวข้องกับอะไร ทั้งอารมณ์ภายนอกหรือทั้งอารมณ์ภายในทั้งปวงนั่นน่ะ อยู่กับความว่างความบางความเบา ความตรองอยู่ที่เดียวอย่างนั้นน่ะ ในที่สุดจิตมันก็จะเป็นสมาธินั่นน่ะอันนี้เรื่องสมาธิทีนี้เราจะสำรวจ ตนเองเป็นสมาธิหรือผู้อื่นก็สังเกตได้ ใช่ไหมล่ะมันมีปัญญาเข้าไปลูบคลำได้เนี่ย เพราะปัญญานี่สามารถรู้จิตได้จิต จิตเนี่ยมันแสดงออกมาทางกายทางวาจาใช่ไหมล่ะเพราะกายวาจาเนี่ยมันอยู่ภายนอก ใครๆก็มองเห็น ถึงจิตมองไม่ จิตนั่นนะมองไม่เห็นก็จริง แต่เรามองเห็นด้วยการหยั่งลงไปที่กายวาจามันก็ไปถึงจิตเป็นผู้สั่งใช่ไหมล่ะจะมองผู้อื่นก็ตามกายวาจาที่สั่งที่กระทำออกมาล้วนแต่มาจากจิตทั้งนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าจิตผู้ของผู้นั้นละเอียดแค่ไหนประณีตแค่ไหนก็ดูที่ ที่ศีลที่กายวาจาของผู้นั้นนั่นแหละ ตัวเราก็เช่นกัน กายวาจาของเราละเอียดประณีตแค่ไหนก็มาจากจิตเป็นผู้ บอกผู้สั่งผู้อบรมดีแล้วใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะมันจะดูข้อข้อวัดปฏิบัติทางใจนั่นน่ะมันก็ดูได้โดยมีปัญญาเป็นผู้ไปลูบคลำใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดใช่ไหมล่ะ จะกายวาจาใจเนี่ยจะดีที่สุดก็ตาม ก็ต้องรู้ก่อนปัญญาเนี่ยจะต้องเรียนรู้ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ให้รอบด้านด้วยความเคารพ ไม่ใช่ไปตีความหมายตามความคิดตนเอง นะครับบางอย่างเป็นภาษาบาลีเนี่ย มันไปตีความหมายผิดมันก็ผิดไปเลยใช่ไหมล่ะพอผิดแล้วเป็นคนหน้าด้านพูดออกมาตรงๆโดยไม่โดยไม่คิดว่าจะเป็นการจ้วงจาบพระธรรมวินัยก็มี ก็กลายเป็นเป็นผิดเพี้ยนจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ไป เรียกว่าบัญญัติในสิ่งที่พระพุทธองค์ ไม่ได้บัญญัตินั่นเอง เรียกว่ากล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ เพราะฉะนั้นหลักที่จะให้รู้กายวาจาใจ ของตนเองเนี่ยนักประพฤติปฏิบัติจะต้องไปเรียนรู้ใช่ไหมล่ะหลักทางกายเนี่ยดีที่สุดคือยังไงทางวาจาดีที่สุดคือยังไง หลักทางใจเนี่ยจะให้ใจดีที่สุดคือ นับตั้งแต่รักษาศีลทำสมาธิทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วนั้นนะก็จะต้องรู้เรื่องจิตใจมีลักษณะยังไงใช่ไหมต้องรู้ของก่อนใช่ไหมล่ะสิ่งที่แปดเปื้อนในจิตใจนั้นน่ะมันมีกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดยังไงกิเลสเกิดขึ้นยังไงตัณหามีอย่างไรใช่ไหมล่ะเกิดจากสิ่งไหนใช่ไหมล่ะอายตนะภายนอกกระทบอายตนะภายในเกิดผัสสะเป็นเวทนาเป็นตัณหาขึ้นอย่างไร ใช่ไหมล่ะพอตัณหาแล้วเกิดความแสวงหากระทำกรรมอย่างไรมีวนเวียนเกิดแก่เก็บตายอย่างไร นักปฏิพฤติปฏิบัตินักแสวงบุญก็ต้องเรียนรู้ก่อนแล้วก็เรียนรู้ให้มากโดยความเคารพด้วย ไม่ใช่ว่าอาจารย์ของตนว่าอะไรก็ถูกไปหมดเลยอย่างเงี้ย กลายเป็นคนฉลาดไม่มากนักนั่นเอง เราต้องเรียนเองพระไตรปิฎกเนี่ยเขามี บัณฑิตท่านบัญญัติไว้แล้วใช่ไหมสังคายนามาตั้งแต่ทีแรกเนี่ยค่อยขยับมา รวบรวมไว้ไม่มีการสูญหายเพราะพระพุทธองค์มาตรัสรู้ใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยประกาศศาสนาไว้ ห้าพัน ปีเนี่ยมันจะไม่มีการเสื่อมหายไปไหนเลย จนกว่ามันจะหมดวาระ ห้าพัน ปีแล้วมันจะหายไปเอง อ่า นั่นน่ะ เพราะว่าบุญบารมีของพระพุทธองค์แต่พระองค์ท่านมาตัดนั่นน่ะท่านกำหนดเวลาไว้ อย่างพระพุทธองค์ของเราก็ ห้าพัน ปี ขณะที่อยู่ใน ห้าพัน ปีน่ะมีพระธรรมครบเพียบพร้อมอยู่แล้ว เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐสามารถเขียนบัญญัติลงไว้ได้ ไม่ใช่ว่าเกิดสงครามแล้วมันจะหายไปหมด มันมีอยู่ทั่วไปอย่างพระไตรปิฎกเนี่ยใช่ไหมล่ะอยู่ในกรุงเทพก็เยอะอยู่ตามบ้านนอกก็มีเยอะใช่ไหมล่ะถ้าเกิดสงครามมันจะไปหายไปหมดได้ยังไง อยู่ในอินเดียก็เช่นกัน มันก็มีอยู่ ตลอดนั่นแหละเขาก็บัญญัติไว้ดีแล้วใช่ไหมล่ะสังคายนาไว้ดีแล้วล้วนแต่เป็นพระที่อริยะด้วยสมัยนั้นน่ะ แล้วการเขียนของมนุษย์มันจะลบหายไปได้ยังไงเพราะว่ามนุษย์เป็นผู้ มีปัญญาเขียนไว้บันทึกไว้ดีแล้วสืบทอดกันมามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะทุกคนน่ะนักประพฤติปฏิบัติอยากรู้มากอยากปฏิบัติได้มากก็ต้องไปเรียนในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในพระไตรปิฎกคู่อื่นไปบัญญัตินั้นนะเป็นการแผงออกไป ถึงมันจะถูกบ้างไม่ ไม่ถูกบ้างมันก็ถูกในระดับของปัญญาของผู้นั้นเท่านั้น แต่ปัญญาประเสริฐสุดที่บันทึกไว้แล้วในพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นน่ะ คือเป็นรวมยอดพระธรรมเรียกว่าพระธรรม ไม่จะไปเรียกอันอื่นนั้นน่ะมันไม่ใช่พระธรรม อ่าบัญญัติขึ้นเพื่อว่าอะไรอ่ะเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ก็มีใช่ไหมล่ะ ส่วนพระธรรมนั้นมันมีสามรัตนะคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ใช่รัตนะอื่น ใช่ไหมล่ะพระพุทธคืออะไรพระธรรมคืออะไรพระธรรมก็คือคำสั่งสอนที่บัญญัติไว้แล้วใช่ไหมล่ะ สังคายนาไว้แล้ว แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นนะพระอริยสงฆ์คณะสงฆ์บัญญัติไว้ดีแล้ว รวบรวมไว้ดีแล้วใช่ไหมล่ะเพื่อเป็นพระศาสนาของพระพุทธองค์ถ้างั้นมันจะสืบทอดมาเป็น พันๆปีได้ยังมีคนนับถือเป็นล้านอ่ะ เป็นหลายสิบล้านร้อยล้านพันล้านเทวดาเข้ามรรคผลนิพพานกี่โกฏนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ดีอยู่แล้วนะครับส่วนมากเนี่ยเราจะต้องการ ไปบางบางที่นะครับไปบัญญัติ โดยความไม่เคารพนั่นเองคืออ่านไม่ความด้วยความไม่เคารพแล้วไปตีความหมายผิดก็เท่ากับว่าไปบัญญัติ ข้อวัดปฏิบัติขึ้นมาใหม่ให้ลูกศิษย์ลูกหาให้พวกพ้องของตนนี้ปฏิบัติตามตนนั่นเอง ไม่ได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จริง บางอย่างก็พูดคาดเคลื่อนออกไปกล่าวว่ากล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่าไม่ได้บอก ไม่ได้กล่าวถึงไม่ได้บอกในหมวดนี้แต่มันก็บอกในหมวดอื่นใช่ไหมล่ะ อันนี้ทางสำนักเนี่ยพูดเพื่อให้เกิด มีกำลังใจของนักประพฤติปฏิบัติผู้แสวงบุญจริงๆอย่าไปเชื่อใคร พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าอย่าไปเชื่อใครอ่านดูทำความอ่านทำความจำให้ได้แล้วก็โยนิโสมนสิการตามให้แจ่มแจ้งอย่างดีก่อน จากนั้นก็ไปปฏิบัติตามลองดูอย่าไปเชื่อตามใครว่านั่นเอง เพราะเรารู้มากพอใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยเป็นสุดยอดของความรู้แล้วกว่าจะมีพระพุทธเจ้ามาตัดเนี่ยยากมากเลย ใช่ไหมล่ะเป็นความรู้รอบด้านเลยในจักรวาลเลยอ่ะ จะต้องเข้าใจด้วยความเคารพส่วนไหนที่ไม่เข้าใจก็ค่อย พินิจพิจารณาโยนิโสมนสิการตามโดยความเคารพถ้าหากเรามีปัญญาน้อยไม่สามารถรอบรู้ได้หมดเราก็จะได้ความเคารพนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นนะบุญก็จะเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมล่ะ บุญเกิดจากการคารโวจะใช่ไหมล่ะ การคารวะอ่อนน้อมต่อผู้ สิ่งที่ประเสริฐคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเรารู้มากพอทั้งข้อวัดปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจนั้นแล้วนั้นน่ะ จะมีคนบอกหรือไม่บอกก็ตามพระธรรมนั้นเลิศที่สุดแล้วมันฝังอยู่ในสติปัญญาของเรานั้นนะ ก็นำไปประพฤติปฏิบัติเลยทีเนี้ย ผู้อื่นก็ร่วมกับเขาได้เพราะถ้าเรารู้พระธรรมของพระพุทธองค์แล้วนะท่านสอนไว้ดีหมดแล้วอ่ะ จะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งทั้งปวงก็ได้ใช่ไหมล่ะโดยถูกต้องหลักธรรมได้มีหมดเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นทางสำนักเนี่ย พูดพูดในลักษณะนี้ก็เพื่อให้เกิดเป็นกำลังใจนะครับไม่มีเจตนาที่จะไปพูดให้ร้ายต่อสำนักใดสำนักหนึ่ง แต่เป็นการพูดปกป้องและยกย่องพระศาสนาตามสมควร กำลังสติปัญญาแห่งตนเท่านั้น ถ้าหากผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดนะครับ ก็ขอขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ นักประพฤติปฏิบัติ ควรเอา หลักธรรมทางสำนักเสนออย่างนี้นะครับในทางพระพุทธศาสนา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยท่านแบ่งไว้หมดหมวด แล้วใช่ไหมล่ะในพระไตรปิฎกนั้นน่ะท่าน ท่านรวบรวมเรียบเรียงไว้อย่างดีแล้วเรียกว่าสังคายนาดีแล้วนั่นน่ะพระอภิธรรมมีกี่พระขันธ์ใช่ไหมล่ะ พระวินัยมีกี่พระขันธ์พระสูตรมีกี่พระขันธ์ครบ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ดีอยู่แล้วแต่เราเรียนเอาหมดหรือยัง จำได้หมดหรือยังโยนิโสมนสิการดีหรือยังทีนี้แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติแห่งกายวาจาของใจของตนเนี่ยได้ดีมากพอหรือยังหรือได้จำนวนความดีนั้นมากพอหรือยังนั่นเองขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ไปถึงตายเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้หมดแต่มันก็จะเป็นอินทรีย์บารมีในภพชาติต่อๆไปใช่ไหมล่ะ ท่านถึงเรียกว่าการสร้างบารมีนั่นเองไม่ใช่ว่าโอ้ยเราทำผิดแล้วน้อยใจไม่ใช่อย่างนั้นเพราะการสร้างบารมีก็เริ่มจากความรู้น้อย ใช่ไหมล่ะทำผิดมากนั่นเองค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาจากป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ จนถึงระดับปริญญาหรือด็อกเตอร์ใช่ไหมล่ะการสั่งสมอบรมบารมีเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าผิดแล้วจะเป็นคนผิดตลอดเพราะผิดนั้นล่ะคือมันจะต้องมีถูกใช่ไหมล่ะเป็นหลักเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นก็ทำถูกให้มากขึ้นทำผิดให้น้อยลงนั่นเองทางที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานในศาสนาของพระพุทธองค์เนี่ย คือละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วนั่นน่ะ เป็นคำที่ สามวรรคตอนใหญ่ๆเท่านั้นน่ะแต่มันกวมไปหมดในธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เลยทีเดียวอ่ะ นั่นน่ะแต่ท่านตรัสกับบัณฑิตผู้เป็นพระอริยะเพื่อจะไปเผยแผ่พระศาสนาใช่ไหมล่ะตัดเท่านี้ท่านเหล่านั้นก็รู้หมดแล้วว่ารวมนั้นมันแปลว่าอะไรยังไงใช่ไหมล่ะ ไปอธิบายให้ชาวบ้านชาวเมืองเข้าใจได้แสดงทำให้ผู้อื่นฟังได้นั่นเอง ซึ่งท่านตรัสกับพระอริยบุคคลผู้ฉลาดแล้วผู้ประเสริฐแล้วใช่ไหมล่ะก็ตรัสน้อยๆนั่นน่ะ ผู้มีปัญญาก็เข้าใจได้เลยว่าเพียรละชั่วยังไงใช่ไหมทำดียังไงทำจิตใจของตน ให้ผ่องแผ้วยังไงใช่ไหมล่ะเพราะท่านเหล่านั้นก็ตีความหมายออกหมดอยู่แล้วนั่นเอง นั่นน่ะ สามคำสาม ประโยคใหญ่ๆเนี่ยมันรวมธรรมหมดของพระพุทธเจ้าเลยอ่ะ นั่นน่ะ แล้วใครจะไปบอกว่าอันนั้นไม่ใช่ธรรมของพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นธรรมของพระพุทธเจ้านะเรียกว่ากล่าวตู่พระพุทธเจ้าเรียกว่าจ้วงจากพระศาสนาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านบัญญัตินั้นน่ะมันครบท่อ ครบรอบด้านอยู่แล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่รอบด้านไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลยอ่ะ แต่เราอ่านไม่หมดรู้ไม่หมดกับมัง หรือปฏิบัติยังไม่ได้กับมังหนอนะครับ บรรยายโดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษารวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัด สวัสดีครับ